ครับสวัสดีครับ ก็สวัสดีครับทุกท่านที่ ติดตามในช่องของพุทธคุณพระเครื่องนะครับ แล้วก็ ท่านที่เพิ่งเข้ามา เเจอ ช่องนี้นะครับ รายการ วิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็พบกันเช่นเคยครับสำหรับ เเรื่องราวของพระเครื่องวัตถุมงคล ต่างๆนะครับ ที่ผมนำมาแบ่งปันกันนะครับ วันนี้ก็ จะมาจะพามาดู กล่องพัสดุนะครับ พระที่ผม สั่งออนไลน์มานะครับเนาะก็ ปกติเนี่ยผมก็จะ มีการไปเช่าพระบ้างจากที่ต่างๆ แล้วก็บางส่วนก็ เช่าจากออนไลน์นะครับ จาก เฟซจากเพจจาก Facebook จากกลุ่มอะไรต่างๆนะครับ ก็เห็นก็ เช่ามาอันไหนที่ชื่นชอบนะครับ ก็เป็น ผู้ที่ชื่นชอบในเรื่องของ วัตถุมงคลอะไรอยู่แล้วนะครับ ชอบสะสมนะครับ ก็เลยวันนี้ก็จะมาพาพี่ๆมาแกะดูนะครับ ว่า พระอะไรที่ผมสั่งมาบ้างนะครับ อันนี้ก็จำไม่ได้แล้วว่าสั่งอะไรไปนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูนะครับ ด้านหน้านี้ก็ ขออนุญาตปิด ชื่อทั้งผู้รับผู้ส่งนะครับ เดี๋ยว จะเกิด กรณีเขาเรียกอะไรผิดพรบนะครับ คอมพิวเตอร์ได้ก็เลยขออนุญาตปิด ไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว มาแกะกันดูนะครับ ส่วน การสั่งพระออนไลน์นะครับ ก็อันนี้เป็นเทคนิค สำหรับแชร์ให้กับประสบการณ์ให้กับหลายๆท่านนะครับ การสั่งพระออนไลน์ในข้อดีของมันก็ก็มีนะครับ เพราะว่า เราไม่จำเป็นที่ต้องไปเดินดูเองนะครับ ซึ่งการไปดูพระตามแผงต่างๆเนี่ย ถ้าจะเอาของดีๆจริงๆต้องไปเช้ามากนะครับ แล้วก็ บางทีเราไปแล้วเนี่ยก็อาจจะ ถูก ก็หลายๆอย่างนะครับเนาะก็ แต่ว่าถ้ามีการสั่งออนไลน์เนี่ยข้อดีของมันก็คือ มันก็จะมีการ มีการรับประกันการันตีเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ ซึ่งในการ จะ confirm การสั่งซื้อกันเนี่ยเราก็ควรที่จะอันนี้แนะนำนะครับเนาะควรที่จะให้ทางผู้ขายเนี่ยครับ บอกกับเราหรือว่าเขียนกับเราเป็นลายลักษณ์อักษรเรียกว่ารับประกันนะครับ อันนี้เน้นย้ำเลยนะครับว่า ต้องเขียนคำว่ารับประกันแท้นะครับ ถ้าเก๊คืนเต็มอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ไม่ใช่รับประกันเพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆ อย่างเช่นรับประกันแท้หนึ่งปี สองปีสามปีสี่ปีห้าปีไม่ไม่ควรที่จะให้เขาเขียนแบบนั้นนะเราต้องบอกเขาไปเลยว่า รับประกันมันต้องรับประกันตลอดชีพ เพราะว่าพระแท้ หรือพระเครื่องวัตถุมงคลอะไรเนี่ยของแท้มันจะต้องแท้ตลอดชีพไม่ใช่แท้ แค่ช่วงเวลาหนึ่งแล้วก็พอหลังจากปีนั้นไปแล้วไม่แท้ <laughs> อันนี้อันนี้ ไม่แนะนำนะครับต้อง ต้อง ถ้าเขาเขียนมาต้องให้ย้ำเลยว่าแท้ตลอดชีพนะมันต้องตลอดชีพนะครับ นะครับ แล้วก็ อีกหลายอย่างนะครับที่ที่ควรที่ต้อง confirm กันนะครับ เช่นเอ่อ อะไรเดีย พระอ่าบางบางที เซียนพระหรือว่าคนขายบางคนก็จะก็จะเขียนเป็นเทคนิคเหมือนกับเป็นวิธีการหลบเลี่ยงเขาเป็นมุมของเขานะเขาจะเขียนว่า พระไม่รู้ที่อย่างเนี้ยนะครับ ถ้าบอกว่าพระไม่รู้ที่เนี่ยก็ อ่าอย่างเนี้ยเนี่ยคืนยากถ้าสมมติว่าเราไปเอามามันเหมือนกับเป็นการวัดใจกันนะครับว่า เขาก็ไม่รู้ที่นะ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าคุณเอาไปแล้วเนี่ยคุณ จะมาเคลมว่าโอ้สมมตินะยกตัวอย่างเช่น หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ แล้วเขาบอกว่า แล้วเขาเขียนว่าไม่รู้ที่อย่างเงี้ยเราเราไปตีความว่าเป็นหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ เราไปตีความว่าเป็นหลวงพ่อแดงนะพอเราเอามาปุ๊บเราก็ไปตรวจสอบกับสถาบัน กับ หน่วยงานที่ตรวจสอบพระต่างๆ เราบอกบอกกับสถาบันนั้นว่าอ่านี่เป็นหลวงพ่อแดงช่วยตรวจสอบให้ผมหน่อยเขาบอกว่าอ๋ออันนี้ไม่ใช่หลวงพ่อแดงทีนี้ตอนเรากลับไปคืนพระเขาเนี่ยเราบอกว่า อันนี้ไม่ใช่หลวงพ่อแดงนะครับผมซื้อขึ้นมาเขาก็จะบอกได้ว่า ก็ก็ผมบอกแล้วว่าไม่รู้ที่นั่นหมายความว่าเขาก็ไม่ได้ผิดนะว่าเขาเพราะเขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นหลวงพ่อแดงนะอะไรประมาณนี้นะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคในการหลบเลี่ยงของเขานะครับ หรือหรือบางที อาจจะเป็นหลวงพ่อแดงอะไรเป็นรูปหลวงพ่อแดงเป็นเหรียญหลวงพ่อแดง แต่ว่า เขาก็อาจจะบอกว่า เหรียญหลวงพ่อแดงไม่ทราบปีนะคำว่าไม่ไม่ทราบปีเนี่ยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ มันหมายความว่า ถ้าเราเอาไปตรวจสอบแล้วเนี่ยปรากฏว่าเหรียญนั้นเนี่ย ไม่ใช่ปีที่ทันหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเป็นต้นนะครับ เราก็จะรู้สึก เขาเรียกอะไรเสียใจนะครับหรือรู้สึกรู้สึกไม่ดีนะครับเพราะว่าไม่ทันเพราะเราคิดว่าน่าจะเป็นเหรียญที่ทัน หลวงพ่อแดงเป็นต้นนะครับ ทีนี้พอเราเอาไปคืนเจ้าของคนเก่านะครับเขาก็จะบอก กับเราว่า ก็ได้บอกกับเราตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าไม่ทราบปีนะครับนั่นหมายความว่าเหรียญนั้นอาจจะออกย้อนยุค ย้อนหลังหรือยังไงเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นเทคนิควิธีการออกของเขานะซึ่งการสั่งพระออนไลน์เนี่ยก็ มีหลายอย่างที่ต้องระมัดระวังนะครับ ก็ ต้องมันมีหลายอย่างยกตัวอย่างเช่นการที่จะโอนเงินให้เขาไปก่อนอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับต้องมั่นใจจริงๆเพราะว่า มันต้องโอนเงินให้เขาก่อนใช่ไหมครับในนี้ถ้าเกิดเขาไม่ส่งพระมาเราต้องทำยังไงอะไรเงี้ยครับหลายๆอย่างนะครับ อันนี้ต้องต้อง แต่ละท่านเนี่ยต้องคอยศึกษาให้ดีนะครับเนาะครับ อันนี้ก็เป็น ประสบการณ์ที่ที่เคยสั่งมาครับ โอเคสำหรับท่านนี้ที่ผมที่ผมสั่งมาเนี่ยก็เป็น ที่เป็นพี่ที่เคารพนับถือกันนะครับแม้ว่าแม้ว่าจะไม่ได้ ไม่ได้รู้จักกันโดยส่วนตัวแต่ก็ติดต่อซื้อขายกันมาระยะหนึ่งแล้วก็ มั่นใจได้นะครับอันนี้อันนี้ไม่ได้บอกว่า พี่ท่านนี้เนี่ย ที่พูดมาเมื่อกี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องพระเก๊หรือเทคนิคการ หมกเม็ดอะไรเงี้ย อันนี้ไม่ได้พูดถึงท่านนี้เนาะ โอเค โอเค เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะให้ดูกันเลยนะครับ ว่าข้างในมีพระอะไรบ้างนะครับ จำไม่ได้แล้วครับ สั่งไประยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ มีหลายองค์หลายกล่องด้วยนะครับ ก็เลยสับสนนะครับ เดี๋ยวผม แกะให้ดู มาดูไปด้วยกันนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ โอเค ไม่มีไม่มีน่าจะเป็นกระดาษซับเฉยๆนะครับ โอเค อืม โอเค หลายองค์อยู่นะครับ เก็บต้องระมัดระวังนะครับ พระเสียหาย ได้นะครับ โอเค อืม โอเค ได้แล้วครับ ค่อยๆงัดออกมา มีทั้งพระใหม่พระเก่า พระนี้ พระย่อยอะไรนะครับ ที่ผมสั่งมา ก็ สำหรับพี่ที่ท่านนี้นะครับ ก็ผมก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับ เพราะว่า ก็สั่งพระกับท่านมา ระยะหนึ่งแล้วนะครับ หลายปีแล้วล่ะครับ ก็ไม่เคยเจอเก๊เจอปลอมอะไรนะครับ โอเค โอเค น่าจะเป็นเหรียญ เหรียญ เหรียญ อันนี้เป็นกล่องพระกล่อง โอเค โอ้อันนี้ ชัดเจนเลยครับ ไม่ต้องลุ้นเลยนะครับเนาะ อ่ะนี่เก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยว มาดูกันนะครับ อันนี้ ชัดเจนเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องลุ้นแกะข้างในแล้ว เพราะว่าเขียนชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ว่าหลวงพ่ออะไรนะครับ เป็น หลวงพ่อสิน ครับ หลวงพ่อสินวัด ละหารใหญ่ระยองนะครับ ยังไม่ได้แกะซีลเลยนะครับ แกะไหมโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะนะครับ แกะดูข้างในกันนะครับเนาะ โอเค หลวงพ่อสินวัดละหารใหญ่ระยองเมตตาอุปถัมภ์ สร้างวัดบ้านคลองจังหวัดชลบุรี ปี ปีสองห้า สี่เก้า ปีสองห้าสี่เก้านะครับ วัดบ้านคลอง วัดบ้านคลองนี้น่าจะ เป็น วัดเดียวกับที่หลวงพ่อคูณ มีมีนั่งพานของหลวงพ่อคูณองค์หนึ่งนะครับที่ ที่สร้างที่วัดบ้านคลองนะครับผมขออนุญาต ซูมกล้องเข้าไปอีกนิดนึง โอเค ครับ ก็มีนั่งพานของหลวงพ่อคูณอยู่องค์หนึ่งนะครับที่สร้างที่วัดบ้านคลองนะครับ ที่ชลบุรีนะครับก็เป็น เป็นที่นิยมอีกเหมือนกันนะครับลักษณะใช่เลยนะครับเนาะ ครับอันนี้ยังไม่ได้แกะซีลเลยนะครับ น่าจะซีลมาจากวัดเลยนะครับ หลวงพ่อสินก็เป็นเกจิดังของระยององค์หนึ่งนะครับ ที่เป็นที่เคารพนับถือของ ชาว ภาคตะวันออกนะครับ อ่านี่องค์นี้เก็บไว้ก่อนนะครับ มาดู ที่เป็นกล่องอีกสักองค์นะครับ อืมโอเค อันนี้ชัดเจนเหมือนกันนะครับเขียนไว้ว่าเป็นเหรียญ บารมีหลวงปู่เอี่ยมมหาปราบอ่าองค์นี้สององค์นี้เหมือนกันเลยนะครับ เหรียญมหาปราบของหลวงปู่เอี่ยม อันนี้ เมตตาอธิษฐานจิตโดยหลวงพ่อรวยวัดตะโกปลุกเสกเดี่ยว ปีห้าเจ็ดนะครับปีห้าเจ็ดนี่ทันหลวงพ่อรวยนะครับ ทันหลวงพ่อรวยเนาะครับ ลองแกะดูข้างใน เหรียญนี้ก็ข้างในก็จะเป็นทรงข้าวหลามตัดนะครับลักษณะ ทรงข้าวหลามตัดตามลักษณะของเหรียญดังของหลวงปู่เอี่ยมเลยนะครับ ใช้คัตเตอร์ดีกว่านะครับ โอเค อ่าเนี่ยครับก็จะเป็นรูป ทรงข้าวหลามตัดนะครับหลวงปู่เอี่ยม หลวงปู่เอี่ยมสะพานสูงนะครับ ลักษณะเหรียญสวยทีเดียวครับ เนื้อ เนื้อจำไม่ได้ว่าเป็นเนื้อเนื้อฝาบาทอ่านี่น่าจะเป็นเนื้อฝาบาทนะครับ หลวงพ่อรวยปลุกเสกเดี่ยวนะครับด้านหลังก็จะเป็นรูป หนุมานทรงมหาปราบนะครับนะนี่จะเป็นถ้าเป็นมหาปราบจะเป็นทรงแบบนี้นะครับหนุมาน สวยเลยทีเดียวครับมีต่อโค้ดด้วยนะครับมีโค้ดด้วย ครับ ก็เป็นเหรียญที่ เรียกว่าทันหลวงพ่อรวยนะครับได้ยินว่าเป็นเป็นเหรียญแจกนะครับในสมัยนั้นนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็เล่นหากันก็มีราคาขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ ด้วยความที่หลวงพ่อรวยปลุกเสกด้วยนะครับก็เลยเป็นที่นิยมกันพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ มีกล่องให้พร้อมนะครับ องค์นี้ก็น่าจะเช่นเดียวกันครับ แกะดู ในการในการแกะดูพระก็ เป็นการ confirm นะครับว่าที่เรา สั่งไปหรือว่าที่เราออเดอร์ไปเนี่ย ได้มาครบไหมแล้วก็ ตรงตาม ตรงตามที่สั่งไหมควรจะไป เช็คดูนะครับถ้าเป็น Facebook เป็นอะไรที่เรา ไปออเดอร์มาอะไรเงี้ยเราก็ควรที่จะ capture หรือว่าเก็บภาพไว้นะครับแล้วก็ไปดูว่าอย่างโค้ดอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยโค้ดเนี่ยที่เรา สั่งมาเนี่ยใช่โค้ดนี้หรือเปล่านะครับ อาจ เขาอาจจะส่งมาผิดโค้ดอย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้เกิด เป็นปัญหาขึ้นมากันได้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ซีเรียสก็โอเคไม่เป็นไรแต่เกิดว่า ซีเรียสเนี่ยอันนี้ก็มีปัญหาพระโดยเฉพาะพระ ราคาแพงๆเนี่ยนะครับ เนื้ออีกเช่นเดียวกันนะครับเราสั่งเป็นเนื้อฝาบาทไปแต่ว่าเอาเนื้อ อื่นมาให้เรานะครับเนื้อทองแดงโน่นนั่นนี่นะครับ ก็ต้องดูด้วยตำหนิอะไรที่สั่ง นะครับครบ ตามที่ confirm กันหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ตรงกัน เข้าใจว่าตรงนะครับเดี๋ยวผมไป confirm อีกทีหนึ่งผมไปเช็คอีกทีหนึ่งครับแต่ว่า ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะซึ่งก็ พอใจนะครับได้รับมาแบบนี้ก็พอใจ สององค์ครับ ถัดมา อันนี้ วัดตาก้อง จำไม่ได้แล้วนะครับ วัดตาก้องจังหวัดนครปฐม น่าจะเป็นหลวงพ่อแช่มหลวงพ่อแช่มวัดตาก้อง นครปฐมนะครับปี สองห้าสามหนึ่ง ปีสองห้าสามหนึ่ง เหรียญ ผูกพัทธสีมานะครับงานผูกพัทธสีมา วัดตาก้องนครปฐมนะครับปลุกเสก ค่อนข้างจะพิธีใหญ่เลยทีเดียวนะครับตามประวัติของเหรียญนี้แล้วนะครับ แกะมาให้ดู อืมเป็นเหรียญทรงนี้นะครับ เหรียญบางแต่ว่าสวยนะครับ นะครับหลวงพ่อแช่มวัดตาก้อง จังหวัดนครปฐม งานผูกพัทธสีมานะครับ อ่าจะเป็นลักษณะเหรียญแบบนี้เลยนะครับ ก็มาพร้อมกล่องเลยนะครับตรงนี้ ครับ ก็โอเคเดี๋ยวไป เช็คอีกทีหนึ่งว่าตรงกับที่ผม ได้ confirm มาไหมได้สั่งมาไหมนะครับ โอเคเบื้องต้นประมาณนี้ เหลืออีกสามองค์อยู่ในถุงนะครับ การห่อพระ เนี่ยก็จะดูว่า เขาห่อมาดีหรือเปล่านะครับถ้าห่อมาแบบว่า ไม่ได้ห่อไม่ได้ซีลไม่ได้ห่อทิชชู่เลยแล้วก็ส่งมาให้เราแล้วเกิดเป็น หน้าตาเกิดว่า มันสึกอะไรเงี้ยก็จะมีปัญหาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มเหมือนกันแต่ว่าองค์นี้ไม่มีกล่องนะครับ อืมโอเค จำไม่ได้ว่าตอนที่สั่งไปนั้นมีกล่องหรือไม่มีกล่องเดี๋ยวผมไปดูอีกทีหนึ่งว่า องค์นี้มีกล่องนะครับแต่องค์นี้ไม่มีนะครับแต่ว่าเป็นพิธีเดียวกันก็คืองานผูกพัทธสีมา งานผูกพัทธสีมา จังหวัดนครปฐมเหมือนกันนะครับ นี่เดี๋ยวผมไปดูว่า ทำไมองค์นี้มีองค์นี้ไม่มีกล่องนะครับเดี๋ยวไป confirm อีกทีหนึ่งกับกับกับที่เคยสั่งไปนะครับ โอเคองค์นี้เนาะครับ องค์นี้ ก็น่าจะเป็นเหรียญอีกเช่นเดียวกันนะครับ เหรียญยาว โอเคกำแพงนิ้ว กำแพงนิ้ว หลวงพ่อดีวัดพระรูปนะครับ รุ่นพุทธคุณกำแพงนิ้วหลวงพ่อดีวัดพระรูปจังหวัด สุพรรณบุรีนะครับจังหวัดสุพรรณบุรี สร้างปี สามหกนะครับปีสองห้าสามหกนะครับหลวงพ่อดีวัดพระรูปก็เป็นเกจิดังของ จังหวัด สุพรรณบุรีนะครับ นะครับกำแพงนิ้วนะครับมีขนาดนิ้วเนาะ สวยครับ หลวงพ่อดีวัดพระรูป เนี่ยทองแดงนะครับเนาะ ครับ โอเคใส่ซองไว้ก่อน เหลืออีกหนึ่งองค์นะครับ มาดูว่าเป็นพระอะไรนะครับ ก็หลังจากที่ เราได้รับพระสมมุติว่าครบแล้วนะครับ ก็ควรที่จะ ควรที่จะ feedback กลับไปให้ไปให้กับผู้ที่ ส่งพระให้เรามาด้วยนะครับ ว่าได้ครบไหมหรือไม่ครบหรืออะไรยังไงนะครับ เขาก็จะได้ หายห่วงนะครับ หายห่วงว่าพระถึงมือเราแล้ว เขาก็จะได้ไม่เป็นกังวลอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็น มารยาทอย่างหนึ่ง แต่ว่าก็ไม่จำเป็นทีเดียวนะครับ ก็ อันนี้ก็เอาไว้เป็น วิธีการที่ได้ผูกมิตรไมตรีกันนะครับ กับผู้ระหว่างผู้ซื้อผู้ขายนะครับ เวลาเรา สั่งพระเขารอบหน้าอะไรเงี้ยมันก็จะมีการ ลดหย่อนมีการแถมอะไรกัน อันนี้ก็เป็น เทคนิคเนาะครับ ปกติผมก็จะทำเป็นประจำก็จะ มีการ confirm กับผู้ผู้ขายนะครับ ได้รับครบถ้วนครับเรียบร้อยพระตรงตามรูปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะได้สบายใจนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ เจ้าแม่กวนอิมพันมือนะครับ พระอวโลกิเตศวรกวนอิมพันมือนะครับ ของ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ จังหวัดลำปาง วัดประตูป่องนะครับ วัดประตูป่อง อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ ปลุกเสกโดย หลวงพ่อเกษมนะครับ ปลุกดอกปลุกเสกโดยหลวงพ่อเกษมนะครับ ปี สองห้าสามหกนะครับ ปีสองห้าสามหกนะครับเหรียญนี้ครับ ก็ทันนะครับ ทันหลวงพ่อเกษมนะครับสามหกเพราะหลวงพ่อเกษมมรณภาพ ปีสองห้าสามเก้านะครับเนาะ